โอ้ยจำจังไหนเขาว่าจะไม่จำอยู่ ฐานะมาสุดท้ายแลนคอเลยเว้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดา แฟมิลี่ทำภารกิจทางด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ รดต้นไม้นะคะรดน้ำดอกไม้เสร็จแล้วก็ มากินข้าวกันนะคะ เอฟ ซี กับข้าวนะคะ ก็มีนี่ค่ะ ทอดไข่นะคะ แล้วก็มีแตงนะคะ แล้วอันนี้คือของหวานนะคะ ตั้งแต่วันนั้นนะคะ เอายกไปที่ครัวกลางนะคะ กินกันก็ยังไม่หมดนะคะแม่ดาก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ช่องฟิตเนาะก็ยังกินได้เหมือนเดิมนะคะ อร่อยนะคะหวานเจี๊ยบเลยนะคะ เอฟ ซี มา ภารกิจอะไรเนาะวันนี้ลุงช่างจะกลับกกอกหรือเปล่านะคะ ยังไม่ยังไม่ได้บอกเลยเนาะ ว่าจะไปกกอกหรือว่าจะ พัฒนาพื้นที่อยู่ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะทำอะไรนะคะ ก็กินข้าวก่อนเนาะ กับข้าวนะคะ ไม่ต้องหรูนะคะ กินแค่อิ่ม วันนี้ไม่ได้เก็บผักเลยนะจริงๆ ช่วงนี้ไม่มีผักนึ่งเลยเนาะ กินข้าวกับทอดไข่นี่ก็ถือว่าหรูแล้ว พอดีแม่ดาไม่ได้ตำเจียวพริกสดนะคะ ก็เลยเอาพริกผง พริกผงละลายน้ำปลา ก็อร่อยแล้วเนาะ อืม ถ้ายกโต๊ะกับข้าวไปกินทุ่งนานะคะจริง ได้บรรยากาศดีมากเลยเนาะ ข้าวกำลังออกรวงสวย วันนี้แม่ดาเก็บเห็ดมา แต่ไม่ทันแกง เพราะว่าหิวแล้ว ตอนเย็นๆถึงจะแกง เดี๋ยวจะไปหาเก็บ เห็ดบดในป่าอีก มีบุญกับจำปา ไม่รู้ไปรอแม่อยู่ที่ไหน อยู่ที่ครัวหรือเปล่า น่าจะไปรอแม่อยู่ที่ครัว ไม่มีน้ำซดเนาะ เอฟ ซี เนาะ มันต้องแกงมีน้ำซดหน่อยถึงจะอร่อยเนาะ อิ่มแล้วนะ เอฟ ซี แต่ก็เสียดายข้าวเนาะ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างนะคะ เป็นของมีค่า อิ่มแล้วจะทำยังไงดี เอฟ ซี เราก็เสียดาย เวลาเราไปฝึกอบรมเนาะ เขาก็จะพาท่องก่อนกินข้าว ความจริงนะครับตักน้อยก่อน ถ้าไม่อิ่มเราค่อยเติมใหม่ นี่แม่ดาหิว ตักเยอะกลัวไม่อิ่ม สุดท้ายนะคะ ก็กินไม่หมด แต่ก็ต้องดันกินให้หมด แตงกวาตั้งหนึ่งลูก ไข่ตั้งสองใบ ข้าวอีกสองทัพพี นี่แหละเขาบอกว่า ความหิว ดูเหมือนกลัวไม่อิ่ม ที่เขาเรียกว่ากองเขาหน่อยกองเขาหน่อยเนาะ กองข้าวน้อยแน่นในนะคะอีกที ลองกินดูก่อนเนาะ อืม อร่อยมาก หมด นี่ก็ แต่เราอย่าเพิ่งกินน้ำเยอะนะ เดี๋ยวกินของหวานไม่ได้ น้ำน้อยๆก่อน อ้าว อืม ทีนี้เราก็กินของหวาน โอ้ย คิดถึง คิดถึงแม่ที่อยู่ทางบ้านเนาะ อร่อยนะ เอฟ ซี เห็นไหม มันแก้วไม่เละเลยนะ แน่นมาก ไม่ต้องแช่น้ำปูน แค่เราเคี่ยวน้ำตาลแล้วเราให้มันเดือดก่อน ค่อยเอานี้ลง ฟักทองก็เหมือนกัน ฟักทอง ถ้าต้มสุกมันจะเละเนาะ แต่ถ้าเราต้มน้ำตาลก่อนแล้วค่อยเอาฟักทองลงไป ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะจริงๆมันก็จะเป็นเหมือนฟักทองเชื่อม มันจะแน่น มันจะไม่เละ แปดนาทีแล้วเหรอ อันนี้ก็คือสาคูสีเขียว เขาบอกว่ามันมันแก้วหัวเดียวกินกันทั้งทุ่งหนองนาก็ไม่หมดเนาะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่กินเขาบอกว่า กลัวอ้วน บางคนก็ไม่ชอบของหวาน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรกัน
เนี่ยอันนี้ได้พอดีเลยเนี่ยไม่ต้องตัด
เออ
นี่อันนี้ไซส์นี่พอดีเลย
ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะข้ามไปเอาใส่รถเด้อ
เออข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
เราจะไปใส่รถเราจะไปใส่รถ
จะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปเชื่อมคาน
อ๋อ คานบ้านนั่นบ่
ระเบียง
อ๋อ
บางชิ้นมันมันเป็นชิ้นใหญ่อะเสียดายเหมือนกันนะ
อืม
อยากได้ชิ้นเล็กๆไปมากกว่า เอาดาด้าเนี่ยใส่ขานี้ดิ
ฮะ
ขาค่อยอันล่างนั่นน่ะ
อ๋อ ใส่ได้บ่ เออเออเออ
เออมันใส่ได้สามปล้อง
โอ้ เอ้า ข้าวเป็นหนอนแล้วเสือ นั่นไง ข้าวเป็นดอกเหล่าหนึ่งรวง โอ้ย แดดแห้ง น้ำแห้ง ข้าวเราจะแก่ไหม ดูมะละกอก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วนะ จะรอดหรือไม่รอดอยู่เพื่อลูก ค่อยเลือกไม่เป็นว่าจะเอาแบบไหน
ฮะ
ค่อยเลือกไม่เป็นว่าจะเอาแบบไหน
อ๋อเออไม่ไม่เป็นไม่เป็นไรทั้งนั้น